สวัสดีค่ะ พบกับดีดี้ผู้จัดการขาย MG KP Auto คลองหลวงนะคะ วันนี้ดีดี้จะมานำเสนอโปรโมชั่น MG VSHEV นะคะ ตัวนี้เป็นรถไฮบริดของ MG นะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้พลังงานของไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แรงม้าเยอะมากค่ะลูกค้า ราคาอยู่ที่อ่าเก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้มีส่วนลดจัดหนักจัดเต็มมากค่ะ ส่วนลดโปรโมชั่นช่วงนี้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยค่ะ สนใจติดต่อผู้การดีดี้ได้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สอง ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย